แปลก ลุยฝนอีกแล้วครับ
ลุยแบบไม่เลิกเลย
รอบก่อนก็ลง YouTube ไปแล้ว นี่ลง YouTube หลายรอบไปนะ 418 เนี่ย ใช่ป่ะ เสียงเครื่องมันเป็นแบบเนี้ย
ยิงหัวแตก อุ้ย
บอกแล้ว
ตกใจ
โอ้โห ตกใจไปถึงคอเลย เมื่อกี้กินลงเข้าไปเลยเต็มเต็ม
ได้ ตึงอย่างนี้เลย นึกว่ามันจะไม่ดังขนาดนี้
โอ้โห ไม่แต่ขนาดนี้อะไรดูหวีดดิโคตรใหญ่เลย หวีดอย่างดังอ่ะ หลายรอบแล้ว
เดี๋ยวนี่คนอ่ะ ได้ ก็ว่าทำไมไม่กินข้าวแล้วนะ ข้าวแล้ว
เหี้ยขาสั่นยังไม่เลิกเลย ขาพอสั่นเปล่า
สั่นดิพี่ แถมยังตกใจอีก
เสียงหวีดอย่างดังเลยใช่ป่ะ
ตอนแรกอ่ะโดดนั่งเล่นดูพี่ตูน โดน ปุ้งเลย
ต่อไปห้ามนินทาใครนะเว้ยพี่ไม่ชอบคนนินทา เออเปล่า โอ้โหวันนี้ครับชุดขบวนยาวจริงครับขบวน632
โอ้ แล้วเข้าไป
ดูดิ
ใจพี่
ยาวจริงอ่ะพี่นับได้ทั้งจำนวนทั้งหมด30กว่าตู้อ่ะ
ได้ครับเขาเจ็บ เขาไม่ได้ โลปี60นาที
ติดรถฝั่งโน้นดิเครื่องกั้นยังไม่ลง โอ้โหวันนี้ครับชุดขบวนยาวจริงครับชุดขบวน632
เฮ้ยเพื่อนเรา เลเวล8แล้วว่ะ
คันนี้ครับหมายเลข233 131 123นี่ครับมีตู้ใหญ่มาด้วยครับ
เลเวล8
หมายเลข442107
เล่นอะไรได้ปะ
ใกล้หมดแล้วครับ ตอนนี้ครับใกล้หมดแล้วครับ จอดนิ่งสนิทเลยครับตอนนี้
ไม่จู่
นี่เห็นไหมครับจอดนิ่งสนิทเลยใกล้หมดแล้วด้วย
ขอได้นี่
เนี่ยตู้สุดท้าย
มันอืดอะ
นี่ครับดูแคร่ล้อครับแคร่ล้อของเดวูบาเบอร์ เฮ้ยเสียงปล่อยลมเฮ้ยขยับแล้ว
ไม่ได้หรอก
อันนี้แคร่ล้อของซูมิโตโม่ ริโคตอน รถบพหเดิมครับหมายเลขเดิมเนี่ย หมายเลข50002
แล้วก็มีกล้องด้านหลังว่ะ
อ้าวมาแล้วค่ะกับข้าว